เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
Star Scoop
ความประทับใจของวันเด็ก
ครับ ก็จะเป็นวันที่เราจะได้ ไปเที่ยวแล้วก็เจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวครับ
เป็นวันหยุดที่ดีมากๆนะฮะก็ขอของเล่นคุณพ่อคุณแม่จำได้ฮะ
ส่วนใหญ่จะไปสอยดาว ไปปาลูกโป่งไปตอบคำถามวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยเพื่อเอาจะได้แบบจะภูมิใจมากเวลาที่ได้ดินสอกลับบ้านมาเยอะๆ
ไปทำงานเหมือนกับร้องเพลงขึ้นเวทีอะไรเงี้ยในงานวันเด็ก แล้วก็จะมีความสุขมากเพราะว่าไปในงานพี่เขาก็จะแบบว่ามีลูกโป่งลูกโป่งมีของมีอะไรอย่างเงี้ยมาให้
ได้มาเตะฟุตบอลครับผมตอนนั้นอยู่ที่บ้านอยู่ที่สงขลาครับผมก็ มีทีมฟุตบอลที่แบบว่าทางโรงเรียนเขาจัด แล้วก็ไปเตะที่จวนผู้ว่าได้มาโชว์ฝีมือการเตะฟุตบอลให้กับ เพื่อนๆต่างโรงเรียนอะไรเงี้ยได้มาเจอกันด้วย
เวลาวันเด็กทุกครั้งก็จะได้ไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆมันมีความสุขแล้วก็สนุกมาก
เราไปลงน้ำ เก็บเหรียญ ในกระทงครับแล้วก็ เขาจะมีคนจ้าง แฟนเวลาแฟนเขามาลอยกระทงอ่ะเขาจะมีคนจ้างให้เด็กเนี่ยพวกเราเนี่ยว่ายน้ำเอากระทงเขาเนี่ยคู่กันไปลอยไปไกลๆแล้วก็ทำให้เขาแล้วก็ได้ทิปก็มีความสุขดีครับที่ทำกับเพื่อนๆเจองูเขียวเจออะไรเงี้ยก็ตกใจกันไป
เราเหมือนเป็นได้เป็นคนพิเศษเนาะอะไรอะไรต่างๆเราก็ดูสนุกไปหมดเวลาไปที่ไหนอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ผม เขาเรียกว่าติดตาตึงใจมากคือเวลาไปงานวันเด็กแล้วมีมาสคอตตัวการ์ตูนเต็มไปหมดเลยแล้วผมกลัวมาสคอตตัวการ์ตูนมากก็เลยไม่ค่อยชอบไปตามห้างก็เลยแบบว่าจะไปแบบงานโรงเรียนหรือว่าไม่ก็แบบว่าให้คุณพ่อคุณแม่พาไปที่อื่นดีกว่าอะไรเพราะว่ากลัวมาสคอตครับ
มาถึงวันนี้คิดว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
เปลี่ยนไปเยอะนะครับโดยเฉพาะในเชิงของความคิดความอ่านทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยครับ
โตขึ้นมีความคิดมากขึ้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญสูงขึ้น
ประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ได้มีประสบการณ์หลายๆอย่างเพิ่มขึ้น
ถ้างานวันเด็กสมัยก่อนเขาก็อาจจะมีแบบว่าตุ๊กตาล้มลุกมีสไลเดอร์มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็อาจจะแบบมีตู้เกมมีเกมอะไรที่มันเล่นแล้วดูแบบว่าดูแบบโอ้โหดูอลังการดูอะไรอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
พอเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆก็อยากมาเล่นกีฬาอยากทำอะไรแบบเปลี่ยนบ้าง
ก็เหมือนเดิมนะครับผมชอบความเป็นเด็กมันจริงใจดีครับง่ายๆดีมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะมันไม่ต้องมีเหตุผลในการที่จะเลือกรักหรือไม่รักไม่ต้องมาคิดว่าเพื่อนคนนี้รวยไม่รวยหล่อไม่หล่อมีชื่อเสียงไหมอนาคตจะเป็นยังไงก็คือมันคบกันในตรงนั้นแล้วก็ทำในแต่ละวันให้มีความสุข
Puppy Love สมัยเด็กๆล่ะเป็นยังไงบ้าง
แวบเดียวมากครับเพราะเป็นคนขี้อาย เวลาเจอ ผู้หญิงแล้วจะอายไม่ค่อยกล้าพูดก็จะ puppy love ในใจคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อนุบาล2วันนั้นเขามาเอาออกวันวานอยู่แล้วมาเจออายุเท่าผม21จำแล้วคือจำไม่ได้ไงแต่คนเนี้ยเป็นคนที่ผมเคยหอมแก้มตอนเด็กๆ
อย่างที่บอกเด็กๆก็คงไม่กังวลเรื่องความรักอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคงอยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขคงแบบว่าคงแบบไปโรงเรียนเจอเพื่อนวิ่งไล่จับกันอย่างเงี้ย
มีให้กุหลาบบ้าง แล้วก็มีเขียนจดหมายใต้โต๊ะสอดไว้ใต้โต๊ะ แอบแกล้งเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยเหลือกันให้ของขวัญกันอะไรอย่างนี้มากกว่าก็น่ารักกุ๊กกิ๊กตามประสาเด็กๆอะค่ะไม่มีอะไรมาก
พูดถึงวันเด็กปีนี้นิดนึงครับผม
ฝากให้เด็กๆทุกคนนะครับเป็นคนดีของตัวเองเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวสังคมและก็ประเทศชาตินะครับ
ยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆนะแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วกันนะครับผมก็สุขสันต์วันเด็กครับ
ปีนี้นะฮะก็สำหรับน้องๆทุกคนก็อยากให้ตั้งใจเรียนนะครับเรื่องเรียนเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเด็กนะครับเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นอนาคตของชาตินะครับในเมื่อวันหนึ่งเราโตเป็นผู้ใหญ่มาเนี่ยเราก็จะเป็นกำลังหลักของชาติเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนไว้แล้วก็สู้ๆเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักของพ่อแม่ด้วยนะครับ
ถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนนะคะแต่ขวัญเชื่อว่าทำอะไรขอให้อยู่กับครอบครัวอยู่ติดกับคุณพ่อคุณแม่ยังไง คุณพ่อคุณแม่คำสอนคุณพ่อคุณแม่ไม่มีทางทำร้ายเราแน่นอนค่ะ
ลองในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีไว้อย่าไป มุ่งอย่าไปคิดที่แบบ ไม่มีคนรักเราไม่มีคนสนใจเราไม่ใช่ครับทุกคนรักเราหมดบางทีความรักไม่จำเป็นต้องแสดงออกเขาอาจจะดูห่างๆก็อยากให้มองดีว่าทุกคนรักเรานะรักตัวเองแล้วอย่าลืมรักคนอื่นรักคนรอบข้างเราด้วยครับ
ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของครอบครัวของสังคมและที่สำคัญเป็นเด็กดีของประเทศชาตินะคะ
ฝากถึงเด็กๆทุกคนนะครับ อยากให้เป็นเด็กดีนะครับ รักคุณพ่อคุณแม่ให้เยอะๆนะครับเราชอบอะไรเรามีความฝันอะไรเนี่ยเราทำเราเก็บเอาไว้แล้วก็ทำของเราไปให้มันถึงฝันนะครับแต่ต้องอย่าลืมรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้รับมา
อยากจะฝากถึงน้องๆทุกๆคนแล้วกันนะครับอย่างแรกคือต้องตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าอย่าดื้ออย่าซนกับคุณพ่อคุณแม่นะครับบางทีเขาอาจจะดุเราไปบ้างแต่ว่าขอให้รู้เถอะว่าทุกครั้งที่เขาดุทุกครั้งที่เขามีตีบ้างหรืออะไรบ้างก็คือเขาดุด้วยความหวังดีอย่าโกรธคุณพ่อคุณแม่แล้วกันนะครับแล้วก็ทำตัวเป็นเด็กดีกันด้วยครับ